หากน้องๆที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม เพราะคนที่รับชมมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรับรางวัลพิเศษนั่นเอง ซึ่งก็คือ Wallet จำนวน 100 บาท กติกาง่ายๆครับผมเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้และกดซับช่องฟารี่เอาไว้นั่นเอง พร้อมทั้งคอมเมนต์อะไรก็ได้ครับผมที่เกี่ยวกับคลิปนะครับผม แค่นี้ก็มีโอกาสลุ้น Wallet 100 บาทแล้ว แจกทั้งหมด 5 รางวัลนะครับผม ประกาศผลวันที่ 1 พฤศจิกาทางช่อง YouTube ฟารี่เท่านั้นนะครับผมหากเข้าร่วมแล้วก็ เชิญรับชมคลิปต่อกันเลยครับผม ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox กันอีกเช่นเคยกับแมป Ninja Tycoon นะ วันนี้ผมจะมารีวิวพลังของล็อกลีนั่นเองนะครับผมนะ เริ่มต้นกันเลยครับผม นี่โดดออกมาจากบ้านเลยโอ้โหอันดับแรกนะครับผมจะขออธิบายเป็นขั้นตอนไปเลยแล้วกันนะครับผมล็อกลีนะครับผมนะราคา 116 Robux นะครับผมเราจะได้ 2 ร่างนั่นเองนั่นก็คือร่างประตูที่ 4 ครับผมโชมงกับประตูที่ 8 นะครับผมชิมงอันนี้ก็คือร่างของประตูที่ 4 นั่นเองนะครับผมทุกคนจะเป็นออร่าสีเขียวๆอย่างนี้นะ
Okay.
มีความสามารถเพิ่มนั่นก็คือเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมแต่เลือดไม่ได้เพิ่มนั่นเอง กดให้ดูอีกครั้งแล้วกันครับผมประตูที่ 4 โชมงเป็นไงโอ้โหเป็นไงโชมง เรามาดูอีก <coughs> ประตูสุดท้ายผมประตูที่ 8 นะประตูที่อาจารย์ไก่ใช้นั่นเองนั่นก็คือประตูที่ 8 ชิโมงนั่นเองนะครับผมอสูรสีแดงนี่ จะมีออร่าแบบเป็นไอน้ำสีแดงออกมาท่วมตัวเลยนะครับผมแล้วเราก็ไปดู skill กันได้เลยนะครับผม สำหรับผมว่ามัน บังตาไปหน่อยนะเอฟเฟกต์ออร่าเนี่ยแต่ความสวยมันก็สวยอยู่หรอกนะเราจะได้ทั้งหมดก็คือ4 skill นะครับผมนะของ ทางด้านของล็อกลีนั่นเองครับผม ไม่ใช่เป็นของ 8 ด่านประตูพลังนะครับ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ โอเค ขอกลับไปที่หน้าบ้านก่อนแป๊บนึงขออธิบายก่อนนะครับผมว่าการที่เราจะใช้ skill ได้เนี่ยเราต้องทำการแปลงร่างก่อนนะครับผมอันดับแรกถ้าเราใช้ร่างประตูที่ 4 นะ โชโมงเนี่ย เราจะใช้ได้แค่ skill เดียวนะครับผมอันนั้นก็คือท่า reverse lotus นะครับผมหรือบัวบานย้อนกลับนั่นเอง ผมจะทำให้ดูแล้วกัน นี่ครับผม skill บัวบานย้อนกลับ ปั๊บ แล้วก็เตะตบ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 แล้วก็ตูมลงมาโอ้โห โอ้โหทั้งตัวเองกระเด็นเลยเมื่อกี้ เนี่ยท่าอื่นเราจะใช้ยังไม่ได้นะครับผมเราต้อง เอ้ยใช้ได้อยู่นี่หว่า <laughs> ขออภัยครับผมเราจะใช้ได้2 skill นะครับผมนะขออภัยด้วย นั่นก็คือท่า Elephant Blast ครับผมนะหรือช้างราตรีนั่นเองใช่หรือเปล่าใช่ท่าเดียวกันหรือเปล่านะครับผม แล้วอีกร่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือร่างสุดท้ายนั่นเองประตูที่8เราจะใช้ท่าเพิ่มขึ้นมาได้ก็คือท่า ฮิโรโดล่าครับผมนะหรือที่เรียกกันว่าพยัคฆ์กลางที่วาโอ้โหเป็นไงผมหาข้อมูลมาดีไหม ลองดูครับผม ปล่อยพลังไป ค่อนข้างจะเบานะสำหรับผม สำหรับคนที่ไม่มีพลังอย่างนี้นะครับผมนะมันก็จะ ทำ damage เยอะอยู่นะ แต่ข้อดีของมันก็คือ skill มัน reload แป๊บเดียวนะครับผม โอ้โหตายเลย เรายังใช้ท่า Elephant Blast ได้เหมือนเดิมครับผม นี่ ท่า Elephant Blast เนี่ยจะเป็น damage ดูซิว่าจะแรงเท่าไหร่ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม แล้วเรามาถึงท่าสุดท้ายนะผมนะท่าไฮไลท์ของตัวนี้เลยนะครับผมของล็อกลีเลยนะท่าที่มีชื่อว่า Night Guy นะครับผมหรือที่เรียกกันว่าท่าผีเสื้อราตรีนั่นเอง เราลองใช้แบบไม่มีคนก่อนนะครับผมนะเป็นการคลิกแล้วมันจะพุ่งไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับผม เราสามารถควบคุมได้โดยการ เดินนะครับผมนะเดินซ้ายเดินขวานั่นเองอย่างเงี้ยเนี่ยเดินซ้ายเดินขวาบังคับเราสามารถบังคับทิศทางได้นั่นเองครับผม แล้วถ้าใส่โดนแล้วถ้าใช้โดนคนนะครับผมมันจะทำการสังหารศัตรูทันทีเป็นการแลกชีวิตนั่นเองนะครับผมนะเป็นท่าที่แรงมากๆเลยสำหรับน้องๆที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมใช้ให้ดูแล้วกัน ไหนกายนะ ตูม เฮ้ย ตายไปเลยครับผมนะเฮ้ยแต่ทำไมมันบั๊กผมไม่ตายด้วยเนี่ย เดี๋ยวเราต้องลองใหม่ครับพอดีให้เขา reset ตัวเดี๋ยวผมขอลองใหม่สักครั้งนะครับผม มาเรามาดู <coughs> ผมขออนุญาตไปดูรีวิวใน shop แล้วกันนะครับผมนะมาดู skill Night Guy ใหม่ครับผมจะเป็นการ สังหารศัตรูครับผมนะสร้าง damage รุนแรงพอที่จะสังหารศัตรูในครั้งเดียวนะครับ
Okay.
เรามาดูกันครับผม ไหนล่ะคนไหนไปไหนแล้วดูนะครับผม skill Night Guy ปูม เรียบร้อยครับผม ตายไปทันที ตายนะผมตายทั้งศัตรูเลยนะครับผมนะก็มีเท่านี้นะผมสำหรับพลังของล็อกลีโอเคครับผมว่าโดยรวมก็ถือว่าองค์ประกอบที่ลงตัวดีนะครับผมนะคุ้มสำหรับ116 Robux ของเรานั่นเองสำหรับพลังล็อกลีของเรานั่นเองครับผมเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมนะแต่ไม่ได้เพิ่มเลือดของเรานั่นเองเราลองมาสู้จริงกันดีกว่าครับผมทุกคน ดูซิว่ามันจะ โหดพอที่จะสังหารศัตรูได้หรือเปล่าผมเอาไปผมท่าแรกเอ้ยเหมือนเขาจะไม่สู้นะ ไหนใครอยากเจอกระบวนท่า บัวบานย้อนกลับนี่บัวบานย้อนกลับครับผมตบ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  ตูมถีบลงพื้นครับผมนะ เราเจอหลบก่อนหลบก่อน พยักกลางที่วาครับผมนี่ตูมElephant Blast ครับผมตูมอัดไปอัดไปครับผม นะ หรือ ช้างราตรีอ๋อ ถ้าช้างราตรี โอ้โห แต่ข้อเสียก็คือเราบางมากเลยนะครับผมนะแต่เราสามารถใช้ควบคู่กับ พลังเซียนราเมงได้นะครับทุกคนมันก็จะทำให้เราอึดขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไวขึ้นด้วยครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะและ <coughs> ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่ผมชอบก็คือเราสามารถเอาพลังเนี่ยไนท์กายเนี่ยฆ่าศัตรูที่เราเกลียดได้นะครับผมนะสมมติว่าเนี่ยทำไมมันฆ่ายากฆ่าเย็นอย่างยิ่งต้องเจอพลังสุดยอดของฉันนั่นก็คืออันนี้ครับผม โอ้โหเหลือแต่หัวครับผมตอนนี้ <laughs> โอเคครับผมนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม สนุกกันหรือเปล่าครับผมสำหรับล็อกดีในวันนี้นะ ส่วนตัวผมว่ามันก็ คุ้มนะครับผมนะที่เรามี skill ในการสังหาร ศัตรูใน ครั้งเดียวได้เลยครับผม แต่ลืมบอกอีกอย่างนึงก็คือ skill Night Guy เนี่ย ทำ damage กับบอสนี่แบบเบามากเลยนะครับผมนะไม่ต้องไปคิดว่าเราจะฆ่าบอสในทีเดียวนะครับผม เกมมันก็ทำมาสมดุลอยู่นะครับผม หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมหรือใครอยากจะดู ตัวไหนครับผมนะหรือเกมไหนก็คอมเมนต์ขอกันมาได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย